คุณครูนะคะก็ชื่อว่าคุณครูนิทรามาศวิวัฒน์ เด็กๆทั่วไปมักจะเรียกกันว่าครูหยิน ซึ่งอยู่ที่นี่จะประจำอยู่ที่กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ทำการสอนวิชาหลักเลยก็คือชีววิทยา แล้วก็วิชารองลงมาก็คือเป็นวิชาเพิ่มเติมของนักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะ เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะมีเด็กที่หลากหลาย เพราะว่าที่สัมผัสอยู่ในทุกๆปี สิ่งที่ เราเจ็บปวดที่สุดก็คือเมื่อเราสัมผัสเด็กในห้องหนึ่ง40 คน เด็กที่สมบูรณ์จะมีสูงสุดได้แค่10 คน ส่วนใหญ่ครอบครัวหย่าร้าง ครอบครัวแตกแยก ปัญหาการเงินอาศัยอยู่กับปู่กับย่าเด็กที่ อาจจะโดนปัญหาในหลายๆเรื่องก็จะส่งมาที่นี่ เงินที่จะมาโรงเรียนบางคนไม่มี แล้วก็กลับบ้านบางคนก็มีปัญหาเยอะ ทีนี้เราใกล้ชิดเด็กพวกนั้น จึงเอาเด็กพวกนั้นมาอยู่ ด้วยกันส่วนใหญ่ใกล้ชิดเพื่อที่จะเติมแรงให้เขามีพลังให้เขาสู้ค่ะ กระบวนการสอนจะเน้นไปที่พัฒนาทักษะชีวิต อะไรก็แล้วแต่ที่ครูสอน ทุกครั้งที่สอนเนื้อหาน่าจะเอาเนื้อหานั้นบูรณาการเข้าไปด้วยกันให้เด็กเรียนรู้เนื้อหาด้วยการใช้ทักษะชีวิตไปพร้อมๆกันที่จะถ่ายทอดความรู้ออกมา ให้เขาทำงานเป็นกลุ่มก็จะทำให้เขาเรียนรู้การกระบวนการทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นโดยตัวเนื้อหาเขาคิดเองเรียนรู้เอง เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ยั่งยืนแล้วเด็กไม่มีวันลืม ถือว่าเป็นความรู้ที่คงทน ทีนี้การที่จะจัดกิจกรรมได้ค่ายมันยากไม่เหมือนการสอนด้วยวิธีการอื่นๆ ก็เลยต้องอาศัยพี่เลี้ยงอาศัยตัวช่วย ทีนี้การสร้างพี่เลี้ยงก็เหมือนการสร้างความเป็นผู้นำของคนมา กว่าจะได้พี่เลี้ยงมาก็คือเด็กส่วนหนึ่งจะต้องผ่านกิจกรรมค่าย เมื่อเขาผ่านกิจกรรมค่ายก็จะเห็นกระบวนการค่ายว่ามีอะไรบ้าง องค์ประกอบของความเป็นค่ายคือความสนุกสนานคือการให้ความรู้คืออะไรตั้งเยอะแยะมากมายคนเหล่านี้เมื่อผ่านค่ายเราก็จะรับสมัครว่าใครสนใจที่จะเป็นพี่เลี้ยงค่ายบ้าง เมื่อเราได้กลุ่มนักเรียนที่สนใจที่จะเป็นพี่เลี้ยงแล้วเรามีจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมค่ายของเราคืออะไรจะต้องทำอย่างไรที่เราจะถ่ายทอดไปสู่น้องทุกคนก็จะต้องนำเนื้อหาเหล่านั้นมาเสนอดูเอาทุกกิจกรรมที่ทำมาเสนอให้กับครูหลังจากนั้นเราก็จะมีการซ้อมจริงลองซ้อมจริงดูซิว่า โอเคเป็นยังไงจะลื่นไหลขนาดไหนจะกล้าไหมจะต้องเราสามารถทำได้จริงไหมตามสไตล์อย่างนั้นการจัดค่ายในครั้งนี้ฐานเหล่านี้ที่เขาจัดจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนที่เข้าค่ายหรือเปล่าแล้วก็กำหนดวันจริงก็นักเรียนก็สามารถไปเป็นพี่เลี้ยงในฐานได้ค่ะ เด็กที่มาเป็นพี่เลี้ยงสิ่งที่เขาได้เหนือกว่าก็คือความรับผิดชอบได้ทักษะในเรื่องของ การเป็นผู้ให้จิตสาธารณะจะเกิดขึ้นทันทีพอหลังจากนั้นเด็กเหล่านี้จะเปลี่ยนพฤติกรรม มีจิตสาธารณะและมีความพร้อมที่จะทำงานเพื่อสังคมได้มากขึ้น ทีนี้เมื่อเรามาเรียนเรื่องอะไรแล้วนะ ครูอยากรู้ว่าเมื่อพูดถึงคำว่าขยะนักเรียนรู้จักขยะอะไรบ้าง
ซองบะหมี่ค่ะ
ซองบะหมี่
โฟมค่ะ
โฟม
ขวดยาฆ่าแมลงค่ะ
ขวดยาฆ่าแมลง
แบตเตอรี่โทรศัพท์
แบตเตอรี่โทรศัพท์
กล่องกระดาษเช็ดชู่ค่ะ
กล่องกระดาษทิชชู่ ไอ้ที่ตอบครูมาที่นักเรียนรู้จัก ถ้าครูให้ จับกลุ่มครูให้เวลา2 นาที ในการรวมกลุ่ม ประเภทของขยะที่นักเรียนรู้จัก พร้อมไหมคะ Are you ready? คำถามครูก็คือตอนนี้เราจับกลุ่มได้เรียบร้อยกี่กลุ่มลูก4 กลุ่มการจับกลุ่มได้4กลุ่มแบบนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี้ยที่มาเข้ากลุ่มกันได้เนี่ยใช้อะไรในการตัดสินใจเลือกที่จะอยู่กลุ่มนี้
เพราะว่ามันเป็นขยะที่ไม่สามารถทิ้งรวมกับอย่างอื่นได้ ขยะอันตรายมันจะมีสารพิษ ถ้าเราไปทิ้งกับอย่างอื่น มันจะทำให้ของนั้นไปแยกต่อได้ยากเหมือนกัน
เพราะว่าสารที่หนูทิ้งนี้ มีพิษก็เลยต้องแยกออกจาก ขยะอื่นๆ
เป็นขยะที่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลแล้วก็ไม่สามารถนำไปย่อยสลายได้ค่ะ
ก็เลยจับกลุ่มด้วยกัน เพราะคิดว่าขยะที่ตัวเองเลือกมา เป็นขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ ใน4กลุ่มเมื่อเรารู้ประเภทของขยะแบบนี้แล้ว เรามีขยะอยู่ในมือแล้วคิดว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรที่จะ กำจัดขยะหรือลดขยะประเภทนี้ลงไปได้บ้างในแต่ละกลุ่ม ถ้าเป็นเรา
เอาไป วางใต้โคนต้นไม้
เอาไปวางใต้โคนต้นไม้เอ๊ะขยะพิษอย่างเราล่ะ
แยกไว้อีกจำพวกหนึ่งแล้วก็เอาไปตั้งไว้ข้างๆถังก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ
แยกใส่อะไรไว้ดีหรือว่าไปวางไว้เลยเฉยๆเอาใส่ถุง
ใส่ถุงไว้
ผูกมัดเรียบร้อยเอาไปวางไว้ โอเคตัวเตัวเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราครูมีเกมใหม่มาให้เล่นอีกเกมหนึ่งชื่อเกมว่าฉันคือคนสุดท้ายกติกาก็คือเมื่อไร ครูกล่าวสิ่งของมาหนึ่งอย่างนักเรียนจะต้องคิดถึงอะไรตอบมาตอบกันไปเรื่อยๆคำตอบสุดท้ายก็คือคำตอบที่เราคือผู้ชนะแล้วเพราะไม่มีใครตอบได้แล้ว พร้อมนะคะเข้าใจกติกา บังเอิญไปหยิบเอาถังใบหนึ่ง ซึ่งมีสีเขียวจะใส่อะไรลงไปได้บ้างใครพร้อมแล้วตอบเลยค่ะ เศษใบไม้ เปลือกเงาะ เปลือกลำไย
ผักบุ้งครับ
ผักบุ้ง เปลือกส้ม เศษผักเศษผักหนึ่ง เศษอาหารอะไรนะคะ เปลือกไข่ไก่ เปลือกไข่เป็ด ตัวนี้เป็นปัจจัยหนึ่งจะไปกระตุ้นให้เด็กต้องคิดวิเคราะห์ความรู้ว่าขยะประเภทไหนจะลงในถังขยะที่เรากำหนดให้ในแต่ละประเภทได้ เมื่อไหร่ที่เราต้องการแบ่งกลุ่มเราจะไม่ใช้วิธีการนับ 1 2 3 เราก็ใช้กิจกรรมเพลงก็คือลมเพลมพัดเมื่อเล่นเกมเสร็จเด็กสามารถแยกออกจากกันได้อย่างสมบูรณ์ก็คือแบ่งกลุ่มได้อย่างชัดเจนก็จะให้นักเรียนแยกไปเรียนรู้ตามฐานต่างๆ
แนะนำชื่อฐานนะ
รู้ใช้ รู้แยก ก่อนรีไซเคิล
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่พี่จะนำน้องๆเข้าสู่เกมนะคะพี่อยากถามน้องๆก่อนว่าขยะในความคิดของน้องๆเนี่ยคืออะไรคะ
สิ่งของเหลือใช้จากการบริโภคและบริโภค
โอเคแล้วน้องทราบหรือไม่ว่าขยะ เนี่ยสามารถแบ่งเป็นกี่ประเภท
4 ประเภท
แสดงว่าน้องๆเนี่ยมีความรู้พื้นฐานเล็กน้อยแล้วงั้นเดี๋ยวพี่จะนำน้องๆเข้าสู่เกมเลยดีกว่าแต่ว่าเกมที่ พี่จะให้น้องๆเล่นเนี่ยมันมีเพลงประกอบอยู่ด้วยพวกพี่จะร้องให้น้องฟังก่อนนะคะ3 4
เรามาแยกขยะกันมาแยกขยะกันมี4อย่างเลย 1ขยะรีไซเคิล2ขยะทั่วไป 3ขยะอันตราย 4ขยะย่อยสลาย
พอจะร้องได้ไหมคะ ไหนลองร้องให้พวกพี่ๆฟัง3 4
เรามาแยกขยะกันมาแยกขยะกันมี4อย่างเลย 1ขยะรีไซเคิล 2ขยะทั่วไป 3ขยะอันตราย 4ขยะย่อยสลาย น้องๆเคยเล่นเกมสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศกันหรือเปล่า การเล่นคล้ายๆกันก็คือน้องนั่งเป็นวงแล้วก็น้องๆร้องเพลงไปแล้วพี่จะเป็นคนยิงคำถาม3 4เรามาแยกขยะกันมาแยกขยะกันมี4อย่างเลย 1ขยะรีไซเคิล 2ขยะทั่วไป 3ขยะอันตราย 4ขยะย่อยสลาย ขยะย่อยสลาย1
ตัวมังคุด
ได้ เรามาแยกขยะกันมาแยกขยะกันมี4อย่างเลย 1ขยะ ทั่วไป 3ขยะอันตราย 4ขยะย่อยสลายขยะย่อยสลาย1 2 3 3เชิญ น้องๆรู้แล้วใช่ไหมว่าขยะมี4ประเภทเราใส่ถังสีอะไรกันบ้างล่ะสีน้ำเงิน
ขยะทั่วไป
สีแดง
ขยะอันตราย
สีเหลือง
ขยะรีไซเคิล
สีเขียว
ขยะย่อยสลาย
น้องๆจำได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะนำน้องๆเข้าสู่เกมมีชื่อเกมว่าหนีบลูกโป่งแยกขยะ
พร้อมยังคะกลุ่มนู้น อันนี้พร้อมยังคะ ทั้งสองกลุ่มยืนฝั่งตรงกันข้ามซึ่งกันและกันโดยที่ตรงกลางจะมีกองขยะกองใหญ่วางอยู่ตรงกลางเงื่อนไขที่ให้กับน้องก็คือให้น้องแต่ละกลุ่มจับคู่กันแล้วก็มีลูกโป่งหนีบที่หัวเป็นคู่กันแล้วก็ทั้งสองเดินเข้าไปสู่กึ่งกลางที่กองขยะ เด็กทั้งสองคนก็คือต้องหยิบขยะมาคนละ1ชิ้น หลังจากนั้นก็หนีบลูกโป่งเหมือนเดิมก็คือยังกลับมาที่กลุ่มของตัวเองสำหรับเอาขยะที่ตัวเองหยิบมาทิ้งลงไปในถังให้ถูกต้อง เมื่อไหร่ที่ขยะลงในถังเรียบร้อยคู่แรกหรือคู่ที่ไปก่อนก็จะเอาลูกโป่งตัวนี้นำส่งให้กับคู่อื่นต่อไปจนกระทั่งจบเกม
เล่นเกมกันจบแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเรามานับคะแนนกันเลยดีกว่าเนาะว่าขยะที่น้องนำไปใส่ในแต่ละถังเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า เอาขยะของแต่ละทีมมาไว้ตรงกลางเลยค่ะ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากทีมแรกก่อนเลยดีกว่าเนาะ ฝั่งนี้เป็นของทีมไหนคะ นี้นะ
โอเค
นะคะถังสีนี้เป็นถังสีอะไรคะ อยู่ประเภทอะไรคะ ขยะอันตรายเรามาดูกันเลยนะคะ
ถูกไหม ถูก โอเค นับเลยนะ1คะแนน
นี่คือถังสีอะไรครับ เป็นขยะประเภท
ทั่วไป
นะครับ แต่ว่าตะกี้นะครับ ที่เห็นพี่เลี้ยงเขาหยิบอันนี้ออกมาจากถังสีนี้ครับ พลาสติกแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผิดครับ กลุ่มนี้ครับได้คะแนนไป 35 คะแนนนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้ได้คะแนนไป 44 คะแนน กลุ่มที่ 2 เป็นฝ่ายชนะครับ ตบมือนะครับ น้องอยากรู้ไหมว่าขยะรีไซเคิลที่ว่าน้อง เก็บมานั่น น้องจะนำไปไหนต่อครับ ที่ว่าน้องเอาไปส่งธนาคารความดีนะครับของคุณนิทรานะครับ และก็คุณนิทราเขาจะนำไปขายต่อ จากนั้นนะครับ ที่ว่าเขาไปขายเสร็จปุ๊บ คนที่ขายเขาก็จะนำส่งโรงงานรีไซเคิลครับนี่ครับเช่นครับที่ท้ายขวดของพลาสติกแต่ละขวดนะครับ จะมีสัญลักษณ์รีไซเคิลอยู่ครับเครื่องหมายรีไซเคิลนะจะมีทั้งหมด 7 หมายเลขนะครับ ซึ่งหมายเลขแรกครับ จะเป็นพลาสติกพวกชนิดบางนะครับ ถ้านำไปรีไซเคิลครับก็จะนำมาเป็นถุงพลาสติกที่สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ ครับนะครับหลังจากนี้นะครับพวกพี่ก็จะ ถามความรู้นะครับครับ จากที่ว่าน้องเข้ามาในฐานพี่นะครับ น้องได้ความรู้อะไรบ้างครับในการแยกขยะครับ
รู้ว่าถังขยะสีไหนคือประเภทของขยะอะไรคะ
ได้รู้สีของถังขยะว่าเป็นขยะประเภทไหน
ได้รู้ว่าขยะมี4ประเภทค่ะ
อ๋อครับได้รู้ว่าขยะมี4ประเภท พี่หวังว่าน้องคงจะได้ทักษะการตัดสินใจนะครับ เช่น น้องถือขยะอยู่1ชิ้นนะครับ น้องคงจะตัดสินใจว่าน้องจะนำขยะชิ้นนั้นไปใส่ในถังสีอะไรน้องสามารถนำทักษะการตัดสินใจนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับ
ในการเลือกซื้ออาหารค่ะ เพราะว่าถ้าเราเลือกอาหารที่มีประโยชน์กับตนเอง มันก็จะส่งผลดีต่อร่างกายแต่ถ้าเราเลือกในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ มันก็จะส่งผลเสียให้กับร่างกายของเรา
ครับ
การคบเพื่อนค่ะ คือเราต้องตัดสินใจว่าเราเนี่ยในชีวิตเราต้องในการเรียนเราต้องคบเพื่อนที่ดี เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ย มีการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ
ครับดีมากครับ
น้องๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าฐานของพี่เนี่ยมีชื่อฐานว่าอะไร
รู้ใช้รู้แยกก่อนรีไซเคิล
แล้วรู้ไหมเอ่ยว่าวัตถุประสงค์ของฐานพี่เนี่ยมีอะไรบ้าง
รู้จักการแยกขยะ รู้จักประเภทของขยะ รู้จักสีของถังขยะ
ครับ แล้วถังขยะมีกี่สีครับ
สี่สี
สีแดงคือ
ขยะอันตราย
สีเขียวคือ
ขยะย่อยสลาย
สีเหลืองคือ
ขยะรีไซเคิล
และก็สี
น้ำเงิน
ครับสีน้ำเงินคือ
ขยะทั่วไป
ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานของพวกพี่นั่นก็คือฐาน Reuse ใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ ฐานของพวกพี่เนี่ยจะมีท่าประจำฐาน ใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ โอเคไหมเอามาเรามาทำพร้อมกัน
ใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่
ต่อไปนะเดี๋ยวพี่จะสอนน้องร้องเพลงก่อนเดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟังเนาะถ้าน้องได้ก็คอตามพี่ไปก่อนเลย
บิว banana บิวบิว banana บิวบิว banana go go banana go go banana go go banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana.
ค่ะน้องๆเดี๋ยวพี่จะมีอุปกรณ์แจกให้น้องๆแต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็พี่อยากให้น้องๆเนี่ยตัดสินใจว่าอุปกรณ์ที่พี่แจกไปเนี่ยน้องๆเนี่ยจะประดิษฐ์ออกมาเป็นอะไรได้บ้าง
ทีนี้เราได้จบกันไปแล้ว2ฐานเท่าที่เราได้เรียน ทีนี้เมื่อจบฐานทุกคนก็ได้ความรู้มามากมาย ครูอยากรู้ว่านักเรียนตัดสินใจอย่างไรที่จะแยกประเภทขยะแต่ละชนิดให้ลงสอดคล้องกับประเภทของถังได้อย่างพอดี
คิดว่าขยะนั้นเป็นขยะประเภทอะไรแล้วก็เอาไปใส่ในถังขยะประเภทนั้นค่ะ
คิดว่าขยะนี้เป็นประเภทไหน แล้วก็สมควรที่จะลงใน ถังไหนอ่ะคนอื่น
ค่ะ การแยกตามประโยชน์ของขยะแต่ละชนิดค่ะ
แยกตามประโยชน์ของขยะแต่ละชนิดเช่น
เช่นขยะรีไซเคิลค่ะ
ขยะรีไซเคิลจะเอาไปลงถังไหนดีเนาะ
ถัง สีเหลือง
ถังสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
ถังสีเหลืองก็คือดูว่าอ๋อขยะนี้คือขยะรีไซเคิลมันมีประโยชน์ก็เลยเลือกที่จะเอาไปลงในถัง สีเหลืองคนอื่นค่ะ
ครับใช้สีของถังขยะเป็นเกณฑ์ครับว่าถังขยะจะมีอยู่4ประเภทก็มีอยู่4สีครับ ก็มีขยะถังขยะย่อยสลายขยะรีไซเคิลขยะอันตรายแล้วก็ขยะ ทั่วไปนะครับ
อ๋อยึดเอาสีของถังขยะเป็นเกณฑ์เห็นแล้วว่ามันถังสีอะไรขยะในมือเราน่าจะ เหมาะกับถังสีอะไรก็ยึดเอาถังขยะเป็นเกณฑ์ก็เลยทิ้งลงไปในถังที่เราคิดว่าถูกต้อง ตามประเภทของขยะและสีของถัง
ใช้ความรู้ที่เรียนมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจค่ะว่าขยะชิ้นนี้ควรจะเหมาะกับถังขยะสีอะไรกับถังขยะประเภทอะไรค่ะ
รู้ก่อนในมือขยะประเภทไหนต่อไปรู้อะไรอีก รู้ว่าขยะประเภทนี้น่าจะลงในถังขยะ สีอะไรก็คือทุกอย่างเอาความรู้ที่ได้มาแล้วก็รู้ว่าเรากินแล้ว ประเภทไหนล่ะเราสมควรจะทิ้งในถังขยะประเภทไหนโอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เข้าฐานมันมีอยู่ฐานหนึ่งที่เราเรียกว่าฐานรียูสในฐานรียูสนี้มีพี่เขาจะเตรียมวัสดุเหลือใช้หรือของต่างๆมาให้มากมายหลังจากที่นักเรียนได้ เสร็จวัสดุเหลือใช้ไปแล้วครูก็เลยอยากรู้ว่านักเรียนตัดสินใจอย่างไรในการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนได้ทำวันนี้
ค่ะกลุ่มหนูนะคะได้เศษผ้าฝาขวดแล้วก็ กระดาษแข็งซึ่งอุปกรณ์ที่เราได้นี้คิดว่าน่าจะเอาไปทำเป็นกิ๊บเข็มกลัดพวงกุญแจได้ซึ่งมีลักษณะเล็กเมื่อเรานำมาประยุกต์แล้วจะตกแต่งได้สวยงามค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เขาได้มาเมื่อน้อยแล้วก็เล็กแล้วมันลงตัวกันอย่างพอดีตะกี้ก็เลยตัดสินใจทำเป็นหมวกแล้วก็ติดกิ๊บโอเคค่ะคนอื่นค่ะ ค่ะ
ได้ถุงพลาสติกค่ะถุงพลาสติกมันจะมีความบางใช่ไหมคะแล้วก็มันจะ พลิ้วได้ง่ายอ่ะครูมันก็เลยเอามาทำกระโปรงหรือว่ามันเหมาะ
ค่ะ
เวลาสะบัดอะไรมันก็
อ๋อ ได้ถุงกอบแกบมันก็เลยบาง คิดว่ามาทำเป็นกระโปรงมันก็จะมีความพริ้วเหมาะที่จะเป็นกระโปรง โอเคค่ะเราคิดว่าเราสามารถปฏิเสธ ขยะได้ไหมคะ ไม่ได้และขยะเกิดจาก เกิดจากมนุษย์ทุกๆคน เมื่อมนุษย์ไม่สามารถปฏิเสธได้ และทุกคนสามารถสร้างขยะขึ้นมาได้ทุกวัน จึงอยากรู้ว่านักเรียนมีการตัดสินใจที่จะจัดการกับขยะเหล่านั้นได้อย่างไร ในชีวิตประจำวันในแต่ละวันของนักเรียนเนี่ยค่ะ
เหมือนเป็นพวกเปลือกผลไม้ก็เอาไป วางไว้ที่โคนต้นไม้ค่ะ มันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย
ค่ะคนอื่นค่ะ
เราจะไปซื้อแกงอะไร เราก็พาเป็นตัวไปซื้อแกงชั้นละแกง ชั้นละแกง มันจะได้ลดถุงพลาสติกครับ
อ๋อ หนึ่งสายได้หลายแกง
ครับ
เอาคนอื่นค่ะ
สมมุติว่าเรากินน้ำแล้วมีขวดน้ำใช่ไหมคะ เราก็นำไปใส่น้ำแล้วก็มากินน้ำใหม่อีกได้ค่ะ
ค่ะ กินแล้วกินน้ำหมดขวดนั้นเอามาใช้ซ้ำอีกทีนึงเกี่ยวกับอาตัวไหนนะ อ๋อค่ะหลังจากที่เราได้เรียนได้เข้าฐานกันเรียบร้อยแล้วนะคะในวันนี้สิ่งที่อยากได้จากเราอยากรู้ว่าเอาความรู้ที่ได้ ไปแนะนำเพื่อนๆเพื่อใช้ในการตัดสินใจในการเลือกบริโภคเพื่อไม่ให้เป็นภาระของโลกได้อย่างไรครูก็เลยอยากให้จับกลุ่มคุยกันลองดูว่า3คนคุยกันลองบอกมาส่งตัวแทนมาก็ได้หรือว่าจะบอกทั้ง3คนเลยก็ได้
ช่วยรณรงค์ติดป้ายรณรงค์ภายในโรงเรียนครับ วิธีการแยกขยะให้ถูกต้องให้เพื่อนๆได้แยกขยะให้ถูกต้องอย่างเข้าใจ
ค่ะเราเดินรณรงค์เลยแล้ววิธีการแยกให้ถูกต้องเอาความรู้ไปบอกเขา ค่ะเผยแพร่ความรู้ที่เราได้มา ค่ะเอากลุ่มอื่นค่ะไหนใครได้อีกคะเอาโอเคค่ะ
ค่ะ เหมือนกับว่าเราไปเดินป่า แทนที่เราจะซื้อน้ำมันคนละขวด ก็ซื้อน้ำขวดใหญ่ไปเลย เพื่อเป็นการช่วยลดปริมาณขวดของพลาสติก และก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนค่ะ
ค่ะของหนูนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างเช่นนะคะวันลอยกระทงเราก็ใช้ใบตองในการ ประดิษฐ์กระทงค่ะ
ใช้ตะเกียบพลาสติกเพราะว่าถ้าใช้ตะเกียบไม้ใช้ครั้งหนึ่งเราก็ต้องทิ้งแถมต้องไปตัดต้นไม้มาแต่ถ้าใช้ตะเกียบของพลาสติกเราสามารถล้างแล้วก็นำมาใช้ได้หลายครั้งด้วย
ค่ะโอเคดีมากไหนกลุ่มอื่นมีอีกไหม
ค่ะ การเลือกใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนการใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ
อ๋อใช้เลือกผ้าเช็ดหน้าแทนกระดาษทิชชู่เพราะอะไรคะ
เพราะว่ากระดาษทิชชู่เหมือนเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติด้วย แต่ถ้าใช้ผ้าเช็ดหน้าเราสามารถนำกลับมาซักแล้วก็ใช้ใหม่ได้ค่ะ
อ๋อทิชชู่ทำจากเยื่อต้นไม้ก็เลยอย่าไปใช้เลยทิชชู่ให้กลับมาใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนทิชชู่เพื่อที่จะช่วยลดการทำลายต้นไม้ให้น้อยลง โอเคนะคะตบมือตัวเองที่ประสบความสำเร็จ โอเคนะคะ ก็หนึ่งวันที่เราได้มาได้เข้าฐานการเรียนรู้ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Reduce Reuse หรือว่า Recycle เท่าที่เราได้มาเพิ่มเติมในแต่ละฐานจนกระทั่งให้เราได้เติมเต็มครูคิดว่าคุณค่าของความรู้ในวันนี้ จะเป็นความรู้ที่ช่วยให้นักเรียนนำไปใช้ในการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ในทุกๆเรื่องราวที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าซื้อเพื่อที่จะเอาขยะเพื่อมารีไซเคิลทุกครั้งก่อนที่เราบริโภคเราจะต้องคิดก่อน อันไหนที่เรามีพฤติกรรมที่เคยทำมาอย่างซ้ำๆ ตลอดเวลาแต่ความรู้ของวันนี้น่าจะมากเพียงพอที่ให้นักเรียนรู้เรื่องราวของขยะมันมีพิษมหันต์และการร่วมกันเริ่มได้จากตัวเราเพราะครูเชื่อมั่นว่าวิกฤตโลกแก้ไขได้ด้วยความดี และความดีที่สำคัญที่สุดคือการทำความดีเพื่อสิ่งแวดล้อมก็สุดท้ายครูอยากฝากว่า1สมอง2มือยึดถือมั่น ร่วมแบ่งปันดูแลแก้วิกฤต จงร่วมใจกันแก้ไขมลพิษ ฟื้นวิกฤตโลกใหม่ให้กลับคืนโอเคค่ะ การที่เอากิจกรรมค่ายมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากให้เกิดขึ้นในตัวเด็กมากที่สุดก็คือเด็กเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองค้นพบทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยการลงมือทำจึงเป็นความรู้ที่มั่นคงและความรู้นี้จะต่อเนื่องไปตลอดชีวิต เยาวชนเหล่านี้จะเป็นผู้ที่สืบสานดูแลโลกต้องให้ความรู้ในเรื่องของทักษะในการตัดสินใจเพื่อที่จะให้เขานำความรู้ไปใช้ ในการตัดสินใจที่จะเลือก บริโภคอุปโภคโดยที่ไม่เป็นภาระต่อตนเองไม่ทำลายสังคมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วโลกใบนี้ก็จะน่าอยู่ต่อไปค่ะ